จะดีชั่วตัวเราเท่านั้นสร้างบุญติดตามกรรมติดตนทุกหนแห่งกราบสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักวันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยครับรายการอำนาจกับพระเครื่องและเรื่องเล่ารายการนี้มีแต่สาระดีๆมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยเหมือนทุกวัน สำหรับวันนี้เรามาพูดถึงของดีพิธีใหญ่เป็นพระเนื้อผงนะ ก็คือพระผงของหลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งพระผงรุ่นนี้ถูกจัดสร้างขึ้นมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ปลุกเสกที่วัดชิโนรส โดยวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมคลองมอน ตรงข้ามกับกรมอู่ทหารเรือ ฝั่งธนบุรีนะครับซึ่งพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยต้องบอกเลยว่าพระผงรุ่นนี้นี่พิธีใหญ่มาก เพราะจะมีพระเถระมาร่วมอธิษฐานจิตเนี่ยเยอะแยะมากมาย อาทิเช่นหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค พ่อเซ็งวัดกัลยาณิมิตรพ่อกวยวัดโกศิการามปู่สุขวัดโพไซทองพระอาจารย์นำวัดดอนสาราพระอาจารย์แต้มวัดพระลอย หลวงพ่อหอมวัดชานหมากหลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณ พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพ่อเที่ยงวัดม่วงซุ้ม พระอาจารย์เสมียนวัดหนองกระทุ่มพระอาจารย์เชื้อหนูเพชรวัดสะพานสูง หลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วหลวงพ่อทองวัดหมอสอนแล้วก็พระแสนนะครับเท่าที่ผมจำได้นะ ก็เป็นวัตถุมงคลยุคแรกๆนะครับที่หลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณท่านอธิษฐานจิตให้ซึ่ง หลวงพ่อเจริญท่านเป็นพี่น้องแท้ๆของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐมีเหรียญอยู่รุ่นหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับท่านแม่เสียงลมมันพัดแรงเหลือเกินเลยหลังคาจะเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะฮะหน้าหนาวแล้วลมหนาวมาแล้วพี่น้องก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันเออนะครับใครหาเหรียญโบสถ์ลั่นไม่ได้พี่เก็บพระผงรุ่นนี้ไว้ใช้แทนได้เลย สำหรับวันนี้หมดเวลาของอำนาจแล้วนะครับผมก็นำชีวประวัติกับพระเครื่องดีๆนำมาเผยแผ่ให้พี่น้องได้รับฟังใครดูและชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะวันนี้หมดเวลาของอำนาจแล้วผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ